วันนี้ผมพาทุกคนมาดูการรีวิวตั้งค่ายิงหัวของเจิดเกมซิ่งนะฮะที่หลายคนอยากให้ผมหามาให้ดูเหลือเกิน วันนี้ผมหามาแล้วนะทุกคนจะโนตึงโนก็อตจะโหดสักแค่ไหน พร้อมแล้วไปดูเลยครับผม let's go สุ่ม ไอ ดี FreeFire เก้า บาท vs เก้าสิบเก้า บาทสำหรับ เก้า บาทเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเกลือทุกคนแล้วก็มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ผมแนะนำเก้าสิบเก้า บาทเลยนะฮะ มีเปอร์เซ็นต์มากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะได้อะไรกัน เฮ้ย ผมได้ ไอ ดี ซองอัพเวลอ่ะ นี่ครับผมเข้าเกมมามีซองอัพเวลจริงๆฮะ เวลตันพร้อมท่าทางด้วยนะทุกคนเวอร์เว็บนุกเกอร์โซนรับเติมเพชรระบบอัตโนมัติ ใช้เพียง ยู ไอ ดี เติมไวมากขอบอก และยังมีรหัสฟรีไฟขายด้วย ตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักหมื่นกันเลยทีเดียว สนใจเข้าลิงก์ด้านล่างคลิปเลยครับผมสวัสดีครับอยู่กับผม LIGHTSTRONG กันอีกแล้วเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่พิเศษมากๆเลยนะ เพราะว่าเป็นคลิปที่ผมเนี่ยจะมารีวิวตั้งค่าของเจิดเกมซิ่งหรือไอเจิดเกมซิ่งนั่นเองนะฮะซึ่งเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่หลายคนเนี่ยขอผมเข้ามาในหลาย ๆ คลิปเยอะแยะมากมายเลยครับพี่รีวิวตั้งค่าเจิดเกมซิ่งหน่อยพี่ก็เอาจริงมันหาค่อนข้างยากนะ แต่วันนี้ผมได้มาแล้วนะทุกคนเออซึ่งเป็นตั้งค่าที่ผมไม่ได้ซื้อผ่านเจิดเกมซิ่งโดยตรงนะแต่ว่าผมได้มาในกลุ่มนะครับผมก็ซื้อต่อเข้ามานั่นเองนะส่วนราคาเนี่ยยังไม่บอกแล้วกันนะครับทุกคนเออตั้งค่าของไอเจิดเกมซิ่งเนี่ยบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะโกงมากเลยนะทุกคนซึ่ง rate drop เนี่ยที่ผมลองไป test ในห้องมันค่อนข้างจะดูดหัวเป็นพิเศษเลยนะอ่าเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไป test rate drop กันก่อนนะก่อนที่จะเข้าไปลุยในเกมนะครับผมโอเคก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้กับ LIGHTSTRONG ด้วยนะครับผมเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปถ้าพร้อมแล้วเราไปดูเลยดีกว่าครับผม let's go มาเดี๋ยวเรามา test rate drop เห็นไหมฮะ ปังเก้าสิบห้าทำไมเห็นไหมฮะล็อกหัวเลยเอาตรงคือดูดหัวเลยนะคือเปอร์เซ็นต์ติดหัวเนี่ยแบบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะทุกคนเห็นไหมฮะนี่ผมยิงสลับกันระหว่างปืน Desert Eagle กับ Woodpecker นะฮะนี่ฮะค่อนข้างโกงนะทุกคนดูดิเออนี่ยิงไงก็โดนอ่ะเห็นไหมนี่โอ้โหโป๊ะโป๊ะนะฮะโป๊ะเวอร์เกินมาโป๊ะโป๊ะเป็นไงโอ้โหไม่แน่นะครับผมตั้งค่านี้อาจจะเป็นตั้งค่าของแท้ที่เจิดเล่นประจำก็ได้นะใครจะไปรู้มาเดี๋ยวเรามา test ลูกซองกันโป๊ะอ่าโป๊ะโอ้ดูดิแดงแป๊ะนะทุกคนนี่ไงแตกหัวรัวๆโคตรเวอร์ทุกคน โป๊ะ มันมีติดขาวบ้างนะแต่ว่า rate drop หัวมันค่อนข้างที่จะสูง นี่ไง ยิงได้ทุกสถานการณ์นะ สำหรับตั้งค่าเจิด หลายคนเนี่ยขอผมเข้ามาเยอะมากนะ นี่ หามาให้แล้วทุกคนเออ ไม่ต้องไปส่งไปซื้อ ดูคลิปนี้จบได้ตั้งค่าดีๆไปใช้เลย เออ กดติดตามให้ด้วยนะทุกคนใครที่เข้ามาแล้วยังไม่กดติดตาม นี่ ปังโอ้โห มันจะเวอร์ไปไหนเนี่ย เห็นไหม โป๊ะเห็นไหม โป๊ะ แตกหัวรัวๆฮะ เอาตรงคือ ไม่มีคำบรรยาย ยิงได้ทุกสถานการณ์จริงๆบอกเลย มาได้เวลาลงสนามนะครับมาดูว่า ตั้งค่าเจิดเกมซิ่งจะโกงสักแค่ไหนครับทุกคน โป๊ะเอาเฮ้ย เอาว่ะ เราเจอตัวตึงว่ะทุกคน แต่มันเป็นแค่แผนเท่านั้น เราแค่หลอกล่อให้ศัตรูเนี่ยนำเราไปก่อนหนึ่งเกมเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันจะได้เล่นจบนะผมเล่น โหมดนี้ทีไรแม่งไม่จบสักทีโป๊ะ มีแต่คนกดออก เพราะความโหดของเรามันน่ากลัว มา เจิดเกมซิ่งเข้าสิงฮะทุกคนมาดูมันจะโกงไหม มันจะโป๊ะเชไหมนัดเดียว นัดเดียวนะพี่ อือหือ จุกดีซะด้วยทีนี่โป๊ะ ไม่รอดเฮ้ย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 เอาดิมาดิ โป๊ะนี่ไงนี่ไง แม่เมื่อกี้ทำเป็นห้าวนำเราไปหนึ่งเกม จริงๆมันเป็นแค่แผนนะเออ เราวางแผนไว้หมดแล้วมารอบนี้วูดเปเกอร์ขอนัดเดียวได้ไหม มาดิโป๊ะนี่ไง
Oh my god.
ขอมาจัดให้ครับผมโอ้โห โหดเวอร์ฮะบอกเลยตั้งค่านี้มันเวอร์จริงนะทุกคน เอาไปลองกันดูครับเอาไปลองกันดู แล้วคุณจะไม่ผิดหวัง อ่ากับตั้งค่าที่ผมเอามาแจกเอามารีวิวในวันนี้ มา ขอมาจัดให้ครับ หามาจนได้นะบอกเลยหายากมากตั้งค่าที่เจิดใช้ในการเล่นนะมันมีหลายตั้งค่าไงประเด็น เราไม่รู้ว่าตั้งค่าไหนที่เขาเล่นประจำ มาดิ ผมมา ขอหัวเน้นๆวูดเปเกอร์ ไม่ยอมโผล่วะ กลัวแล้วกลัวแล้วเริ่มกลัวแล้ว กลัวกดออกแน่ มาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโทรศัพท์ค้าง สักครู่สักครู่ไม่ปงไม่ปั๊มครับเลือด มันไม่สนุก มาดิ มันไม่สนุก วัดกันเลยเฮ้ยจุกดีแต่ไม่รอดครับผม เพราะตั้งค่าพี่มันโหดน้อง หลบกระสุนไม่ทันหรอกบอกเลย มาครับดวลลูกซองกันหน่อยรอบนี้ จะแดงแป๊ดไหม มา โป๊ะขาวโบ๊ะไม่เป็นไร รอบนี้แค่เซิร์ฟเซิร์ฟ ล่อไปก่อน มา ของจริง ของจริงอยู่นี่โผล่มาโผล่มาโป๊ะเชะเป็นไง
Wow.
แดงแป๊ดทุกคนบอกเลย โกงมากนะ เอาไปใช้กันดูบอกเลย เฮ้ย เรามาถึงรอบสุดท้ายได้ไงเนี่ย ปกติไม่ถึงนะ มา มา ปิดฉากงามๆครับ มา ปิดฉากงามๆเฮ้ย เอาเรื่องว่ะ ไม่ปั๊มยา มาดิ พี่ไม่ปั๊มยา โผล่มาก็แตกสิครับ นี่ไง แดงแบบแดงแสบตา เออ โคตรเวอร์ครับทุกคนบอกเลย มาได้เวลาแล้วตั้งค่าเรา ไปดูกัน มาเรามาดูตั้งค่าเจิดเกมซิ่งกันเลยฮะสำหรับมองรอบๆนะครับผมจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย ห้าสิบเจ็ด นะครับผมอ่า ส่วนกล้อง Red Dot นะฮะ อยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ นะ ตั้งตามได้เลยนะทุกคน ส่วน scope สองเนี่ยอยู่ที่ หกสิบหก นะครับ แล้วก็ scope สี่นะครับอยู่ที่ สามสิบแปด นะครับ มาที่ลำกล้อง sniper นะฮะลำกล้อง sniper เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้า แล้วก็มุมมองอิสระนะฮะ ขึ้นมาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เลยนะครับผม เออ นี่เลยตั้งค่าที่ผมได้มานะ ส่วน ดี พี ไอ เนี่ยนะครับ อยู่ที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบ ดี พี ไอ เลยนะ แล้วก็ปุ่มยิงนะครับผมอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ อ่า หลายคนเนี่ยชอบถามผมเข้ามาเยอะมาก พี่ทำไมไม่บอกขนาดปุ่ม คุณดูกันไม่จบ อ่า หลายคนดูแค่ผมแจกตั้งค่าแล้วก็กดออก จริงๆแล้วเนี่ยทุกคลิปผมมีการบอกขนาดปุ่มด้วยนะ ทุกตั้งค่า ดูกันให้จบด้วยนะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับตั้งค่าที่เรานำมาแจกกันในวันนี้นะฮะ ก็หวังว่าทุกคนจะเอาไปใช้กันอย่างสนุกนะครับสำหรับตั้งค่าของไอเจิดเกมซิ่งนะที่หลายคนขอผมเข้ามาเยอะมากๆเลยนะฮะก็หามาให้จนได้นะครับ ทุกคนก็ก่อนจะจากกันไปนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้กับ LIGHTSTRONG กันด้วยนะครับ เพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะ โอเคสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ Let's go.